เธอคนนี้เป็นยูทูบเบอร์ชาวอเมริกาที่ทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่น และเธอได้มาทำคลิปท่องเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งเธอได้เจอสิ่งของและเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ไหว้พระ อาหารไทย ไอติมรสชาติที่ไม่เคยเห็น แท็กซี่ไม่ไปส่ง และอีกหลาย ๆ เหตุการณ์กับคลิปที่มีชื่อว่า Three Day at Bangkok My First Time in Thailand จากช่อง Chameleon อ่านผิดขออภัยนะครับ ซึ่งช่องนี้ก็มีผู้ติดตามมากถึง เจ็ดแสนหกหมื่น ผู้ติดตาม และคลิปนี้ณตอนที่ผมทำคลิปก็มียอดวิวสูงถึง สองแสนสามหมื่น วิว เราอยากรู้ไหมครับว่ายูทูบเบอร์ท่านนี้จะมีความรู้สึกและจะพูดอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยบ้าง ไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นคลิปเธอกับเพื่อนของเธอกำลังนั่งเครื่องบินจากญี่ปุ่นมาลงที่ประเทศไทย ดินแดนแห่งรอยยิ้ม ซึ่งระหว่างที่อยู่บนเครื่องบิน พวกเธอก็ได้เปิดดูแผนที่ที่เที่ยวในประเทศไทย และก็ได้เปิดดูอาหารไทยที่ขึ้นชื่อ ซึ่งเธอก็พูดว่ามันน่ากินจัง พอถึงประเทศไทย หลังจากที่เก็บของเสร็จ พวกเธอก็ได้นั่งแท็กซี่ไปที่ตลาดดอกไม้ เพราะพวกเธอวางแผนไว้ว่า เธอจะมาซื้อดอกไม้เพื่อไปตกแต่งห้องของพวกเธอ แต่พอไปถึงพวกเธอก็ต้องแปลกใจ เพราะดอกไม้ที่พวกเธอเจอส่วนใหญ่เป็นดอกไม้ที่เอาไว้ไหว้พระ ซึ่งพวกเธอไม่รู้จัก พวกเธอจึงค้นหาใน Google แล้วเธอก็รู้ว่าดอกไม้เหล่านี้เป็นดอกไม้ที่เอาไว้ใช้ในวัด ไม่ใช่ดอกไม้ที่พวกเธอตามหา จากนั้นพวกเธอก็เดินหาไปเรื่อยๆ แล้วพวกเธอก็ต้องแปลกใจอีกครั้งกับอะไรบางอย่าง เพราะสิ่งที่พวกเธอเจอ นั่นก็คือตุ๊กตาโปเกมอน ซึ่งถูกวางขายอยู่ตามถนน ด้วยความที่พวกเธอทำงานในญี่ปุ่น พวกเธอจึงรู้ดีว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้รับอนุญาตขายในญี่ปุ่นแน่นอน เพราะกฎหมายลิขสิทธิ์ เธอจึงพูดว่าที่ญี่ปุ่นไม่ได้รับอนุญาตแน่
That is definitely not licensed. <laughs>
และเธอก็ได้ซื้อตุ๊กตากลับไปสองตัว เป็นราคา สามร้อย บาท จากนั้นพวกเธอก็เดินไปเจอสิ่งที่พวกเธอตามหา นั่นคือร้านดอกไม้ที่เอาไว้ตกแต่งห้อง และนอกจากนั้นยังมีแจกันที่สวยงามอีกมากมาย ซึ่งพวกเธอก็ชอบมาก และพวกเธอก็ได้เลือกดอกไม้อย่างเพลิดเพลิน ซึ่งรวมเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ บาท แต่พวกเธอก็ต้องตกใจอีกครั้ง เพราะเมื่อเธอลองค้นเงินในกระเป๋า เธอก็พบว่าพวกเธอไม่มีเงินมากพอที่จะจ่าย พวกเธอจึงใช้ Google แปลภาษา บอกทางร้านว่าให้รอพวกเธอแป๊บหนึ่ง พอพวกเธอจะไปเอาเงินที่เหลือมาจ่ายให้ และหลังจากนั้นพวกเธอก็เอาเงินส่วนที่เหลือมาจ่าย แล้วพวกเธอก็นำดอกไม้มาไว้ที่โรงแรม แล้วก็นำดอกไม้มาตกแต่งห้องได้อย่างสวยงาม และจากนั้นพวกเธอก็ลงไปเล่นน้ำและกินอาหารกันอย่างมีความสุข เริ่มวันที่สอง วันนี้เธอกำลังจะไปเรียนทำอาหารไทย ไม่ว่าจะเป็นผัดไทย แกงต่างๆ และข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งเธอก็พูดว่าเธอชอบอาหารไทยมาก ถ้าได้รู้การปรุงอาหารไทยที่ถูกต้อง มันจะทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้นมาก แต่ก่อนที่เธอจะไปเรียน เธอได้แวะมาที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง ซึ่งเธอก็ได้สั่งเครื่องดื่มมาสองอย่าง พร้อมกับพูดว่าแก้วดูน่ารักจัง
Oh, cute.
จากนั้นพวกเธอก็ลองดื่มดู และหลังจากที่ได้ดื่ม เธอกับเพื่อนของเธอก็รู้สึกชอบเอามากๆ พร้อมกับพูดว่ามันอร่อยมาก ฉันว่าฉันต้องย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้วแหละ ฉันอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีสิ่งนี้ ฉันว่าพวกเราต้องหาวิธีทำดูแล้ว เราอาจจะถามครูทำอาหารของเราได้นะ มันโคตรอร่อยเลย
Guess I'm gonna have to move to Thailand. I can't live without this now.
และจากนั้นพวกเธอก็ได้ไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นและพวกเธอก็ได้ไปที่ตู้ไอติม ซึ่งเธอก็ประหลาดใจอีกแล้ว เพราะว่ามันมีไอติมหลากหลายรสชาติมาก ที่พวกเธอไม่รู้จัก แต่ไอติมรสทุเรียนเหมือนจะเป็นรสชาติที่พวกเธอประหลาดใจที่สุดนะครับ จากนั้นพวกเธอก็เดินไปตามโซนขายขนม ซึ่งก็มีขนมมากมายให้พวกเธอได้เลือก และพวกเธอก็ได้ซื้อของที่พวกเธอไม่เคยเห็นเพื่อไปลองชิมนะครับ และหลังจากนั้นพวกเธอก็ได้ไปเรียนทำอาหารไทย เริ่มจากการทำต้มยำ ระหว่างที่ทำพวกเธอก็มีอาการไอนิดหน่อย พอเครื่องแกงเข้าจมูก และหลังจากที่ทำเสร็จ พวกเธอก็ได้มาลองชิมดู แล้วพวกเธอก็พูดว่าอร่อยมาก ฉันให้สิบเต็มสิบเลย พระเจ้า มันวิเศษมาก ฉันต้องการข้าวสักหน่อยนะ และพวกเธอก็เรียนเมนูต่อไป นั่นก็คือผัดไทย ซึ่งเธอก็ทำออกมาได้หน้าตาน่ากินเอามากๆ และพวกเธอก็ลองกินดู พร้อมกับพูดว่า โอ้สิบเต็มสิบมันสุดยอดมาก ฉันรู้สึกดีมากเลย ผัดไทยคืออาหารโปรดของฉัน จากนั้นพวกเธอก็ทำเมนูต่อไป นั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งเธอก็ได้ตัดมะม่วง มาเรียงกันเป็นรูปดอกไม้ แล้วเอามาวางคู่กับข้าวเหนียวเพื่อความสวยงาม จากนั้นเธอก็นำน้ำกะทิราดลงไปที่ข้าวเหนียวมะม่วง และเธอก็ได้ลองชิม แล้วก็พูดว่านี่ฉันสามารถกินสิ่งนี้ได้ทุกวันเลยนะ มันเป็นวันที่ดีที่สุดในการกินอาหารของฉันเลย และสถานที่ต่อไปที่พวกเธอจะไป นั่นก็คือ State Tower เพื่อที่พวกเธอจะได้ชมวิวสวยๆใจกลางเมืองกรุงเทพ ซึ่งเป็นตึกขนาดใหญ่ สองร้อยห้าสิบ ชั้น พอไปถึงพวกเธอก็ได้ขึ้นลิฟต์ และพอลิฟต์เปิดออกก็มีคนไทยมาต้อนรับพวกเธอ และพวกเธอก็ได้ชมวิวสุดสวยณตึก สองร้อยห้าสิบ ชั้น ใจกลางกรุงเทพ จากนั้นพวกเธอก็จะไปวัดอรุณกันต่อ แต่พอเธอขึ้นแท็กซี่ และเปิดรูปให้แท็กซี่ดู แท็กซี่ก็ปฏิเสธพวกเธอ และบอกให้พวกเธอลงจากรถ
Okay? No.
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 Oh, how come?
Oh, get out.
จากนั้นพวกเธอก็วางแผนใหม่ แผนของพวกเธอคือ พวกเธอจะนั่งเรือไปวัดแทน ซึ่งพวกเธอก็ได้เรียกตุกตุกคันหนึ่ง และได้ถามคนขับตุกตุกว่าที่วัดอรุณมีที่ที่สามารถนั่งเรือไปได้ไหม ซึ่งลุงคนขับก็ได้โทรถามเพื่อนของเขา แล้วเขาก็พูดว่ามี ซึ่งพวกเธอก็ดีใจเอามากๆ แล้วลุงคนขับตุกตุกก็ขับพาพวกเธอไปส่งที่ท่าเรือ แล้วพวกเธอก็ได้ขึ้นเรือ พร้อมกับมีท่าทางที่หวาดเสียวเล็กน้อย และพอถึงฝั่ง พวกเธอก็ได้ลงจากเรือด้วยความตื่นเต้น พร้อมกับพูดว่าเรายังมีชีวิตอยู่ มันเป็นประสบการณ์ที่ตื่นเต้น จากนั้นพวกเธอก็ได้นั่งตุกตุกกลับมาที่โรงแรมของพวกเธอ พวกเธอไม่ได้ถ่ายตอนที่อยู่วัดนะครับ ซึ่งพอพี่ตุกตุกมาส่งพวกเธอที่โรงแรม พี่ตุกตุกก็ยิ้ม พร้อมบอกให้พวกเธอโชคดี และโบกมือ bye bye พวกเธออย่างเป็นมิตร ซึ่งพวกเธอก็รู้สึกประทับใจเอามากๆ พร้อมกับพูดขอบคุณพี่ตุกตุกและพูดว่าทุกคนที่นี่ใจดีมาก ฉันรักที่นี่จัง
Thank you, you too. Bye
และวันสุดท้ายพวกเธอก็กำลังจะกลับแล้ว ซึ่งเธอก็ได้พูดความรู้สึกเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ ว่าฉันว่าฉันต้องลาที่นี่แล้ว การมาเที่ยวที่นี่เราได้ประสบการณ์ดีๆมากมาย มันสนุกมาก ฉันได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมากมายเลย ฉันดีใจมากที่ได้มาเที่ยวที่นี่ ผู้คนที่นี่น่ารักและใจดีมาก ฉันพูดได้แค่คำเดียวในไทย แต่ทุกคนที่นี่น่ารัก และพร้อมที่จะช่วยเหลือพวกเราตลอดการเดินทาง ฉันขอขอบคุณทุกคนจริงๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ reaction ชาวต่างชาติ กับคลิป Days in Bangkok My First Time in Thailand ซึ่งดูจากในคลิปแล้ว เธอก็มีความรู้สึกที่สนุก และชื่นชอบอาหารไทย กับเครื่องดื่มของประเทศไทยเอามากๆเลยนะครับ ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ตามในคลิปนี้ ผมต้องขอโทษ และขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ และถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ